ดูดวงราศีเมถุน ดวงเทพให้รวย จักเอ๋ ลูกจงรวย นะครับปี2567ท่านจงคิดไว้เลยว่าสิ่งต่างๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน จะมีแต่ข่าวดี เพราะท่านเป็นลูกรักขององค์เทพชาวราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนดวงชะตาโดดเด่นอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจัง โชคชะตาของท่านเป็นเยี่ยงไร โชคชะตาของท่าน คนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี ท่านเชื่อหรือไม่ นะครับถ้าไม่เชื่อ ก็สบายสบายครับไม่ต้องซีเรียสกับคำทำนาย นะครับแต่ถ้าท่านเชื่อ นะครับ อิจฉาเพราะอะไรเพราะท่านดวงชะตาตกตำแหน่ง ดวงเทพให้รวย นะครับจักเอ๋เองจงรวย นะครับเทพเทวดาฟ้าดินให้ท่านรวยแล้ว นะมันแต่ว่ามันเกินหน้าเกินตา นะครับเพราะฉะนั้นท่านจะทำอย่างไรท่านก็ต้องระแวดระวัง และจิตใจแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านนะครับมาโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งลื่นเริงสังสรรค์ เจรจาพาทีต่อรอง ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง ข่าวดีปรับปรุงแก้ไขอำนาจบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เข้ามาจัดเต็ม นะครับแบบนี้เขาเรียกดวงเทพให้รวยครับ โชคชะตาต้องประหัตประหารต่อสู้กับใครบางคน เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ แบบนี้เรียกดวงเทพให้รวยไหมเพราะว่าโชคชะตาของท่านสู้กับใครก็ชนะหมด นะครับผมม้าพยองเกิดขึ้นท่านจะสู้ชนะต่อเมื่อความพยองเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าใครจิตตกนะครับท้อแท้ท้อถอยย่ำแย่ นั่นดวงชะตาไม่ดีแล้ว นะครับแล้วจะทำยังไงอ่ะ ท่านก็ต้องบอกกับตัวเองสิครับเปลี่ยนดวงชะตาด้วยตัวเองข้าพเจ้าดวงยิ่งใหญ่ ข้าพเจ้าหล่อ ข้าพเจ้าสวยข้าพเจ้ารวย ข้าพเจ้าเฮง ครบถ้วนบริบูรณ์ นะครับสิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ได้ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาและดวงชะตาของท่านจะเฮงจะรวยจะปังจะประสบความสำเร็จจะแช่มชื่นจะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีเข้ามาจัดเต็มในโชคชะตาของท่านแล้ว บุญกุศลวาสนาของท่านตกตำแหน่ง โดนบีบบังคับ นะครับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านไม่มีสิทธิ์เลือกมุ่งตรงไปอย่างเดียว นะครับ ร้องไห้ไปก็เท่านั้น นะครับทำอะไรไม่ได้ ร้องไห้ก็เหนื่อย นะครับไม่ร้องก็เหนื่อยเพราะฉะนั้นก็ปล่อยดีกว่านะครับไม่ต้องไปทุกข์ร้อนกับมัน นะครับมีอยู่อย่างเดียวนั่งเฉยๆ นะครับนั่งกินกาแฟ นั่งชงโอวัลตินนะครับนั่งกินโอเลี้ยงนะครับเชงซิมสบายๆนะครับเชงซิมนะครับสบายๆครับ จะทำอะไรก็ปล่อยวางนั่นเองนะครับเป็นพรหมวิหารสี่ นะครับใครจะเป็นยังไง ทำคุณไสยเล่นมนต์ดำ หรือจะแกล้งท่าน ก็สบายสบายเชงซิมสบายสบาย นะไม่จูนติดไม่รับสื่อ ไม่เป็นไร นะก็อย่าไปจูนติดอย่าไปรับสื่อครับ ท่านมีอย่างเดียวครับทำชีวิตให้ตัวเองให้มีความสุข ครับผม บอกกับตัวเองทุกวันนี้ข้าพเจ้าจะมีความสุขข้าพเจ้าจะไปอาฆาตแค้นไปเครียดแค้นเขาทำไปเพื่ออะไร นะครับอาฆาตแค้นไปเพื่ออะไร ครับในวันหนึ่งเขาก็ต้องตายแน่ๆวันหนึ่งทุกคนต้องตายแน่ๆนะครับไม่ทำมันมันก็ต้องไป นะครับเราก็ต้องไป ครับเพราะฉะนั้นดวงเทพใช้ชีวิตให้รวยดีกว่าลูกเอ้ย ครับจะเอ๋ให้ลูกให้เอ็งรวย ลูกรวยรวยรวย รวยแล้วทำบุญกุศลวาสนามากๆแล้วเอ็งจะได้นะครับเจอคนที่ดีคอยปกปักคุ้มครองรักษาไม่ว่าจะเป็นคู่ครอง ครับปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตามีความสุขเข้ามาจัดเต็ม อำนาจบารมีวาสนานั่งหัวเราะกับมัน <laughs> นะครับนั่งหัวเราะกับมันนั่งมีความสุขกับมัน นะครับนั่งทำคุณงามความดี นะครับ ไม่ใช่คิดร้าย นะครับจะไปกลั่นแกล้งเขา จะไปทำเขา นะครับอยู่ของเรามีความสุขกว่าเยอะ นะครับอย่าไปสนใจนะครับผมนะครับคน ดินทาให้ร้ายนะครับหาว่าโกหกหลอกลวงเป็นเรื่องปกตินะครับมันต้องมีอยู่แล้ว นะครับไม่ว่าเป็นผู้ใดก็ต้องโดนดินทาให้ร้าย นะครับจะจริงหรือไม่จริง นะครับก็ขึ้นอยู่กับบุคคลเท่านั้นแหละ อย่าไปใส่ใจ จงใช้ชีวิตของคุณให้มีค่าให้คุ้มค่า นะครับอยากจะทำอะไรก็ทำเลยนะครับ อยากจะปั่นจักรยานอยากจะทำอะไรทำเลยครับเข้ากิจกรรมเข้าร่วมเลย นะครับอย่ามานั่งจิตใจมานั่งมองคนอื่นว่าขับรถอะไร มีเงินเท่าไหร่ ทำอย่างไร เป็นอย่างไร นะครับพอเห็นแล้ว ตามันร้อนเผา มันอิจฉา มันเป็นอะไรนะผมอย่าไปทำแบบนั้น นะครับดวงเทพเขามองอยู่ นะครับในเมื่อดวงเทพเห็นในสิ่งที่ท่านเป็น ในสิ่งที่ท่านรัก เขาจะคอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ด้วยดี รวยรวยรวยเฮงเฮงปังปังปัง นะครับประสบความสำเร็จ นะครับโชคชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะครับชะตาชีวิตแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ชีวิตคนเราเอาแน่เอานอนไม่ได้ในเมื่อเทพเทวดาโดนบันดาลให้ท่านร่ำรวยสุขสมสมหวังดังใจหมายแล้วท่านควรที่จะต้องรีบแก้ไขรีบปรับปรุงในโชคชะตาและดวงชะตาของท่านจะเป็นเศรษฐีเงินล้าน นะครับโชคชะตามีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะครับโชคชะตาของท่านจะเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านแล้ว นะครับผมจะมีการ นะครับเปลี่ยนแปลงนะครับผม นะครับสิ่งดีๆให้บังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน นะครับสังเกตกันดูนะ โชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรเอาเปิดดูหน่อย นะครับ การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาเห็นไหมเหนื่อยไหมลูก เห็นไหมเหนื่อยไหม สู้กันอยู่ตรงนั้นแหละ อะไรกันนักหนา เหนื่อยนะครับผมชีวิตคนเราจะมานั่งสู้กันทำไม ครับผมเอาชีวิตตัวเองไปท่องเที่ยวดีกว่าไหม เราไปช้อปปิ้งไปซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมเอาที่ท่านรักอ่ะ ท่านอยากทำอะไรท่านทำเถอะ แล้วมานั่งสนใจกับเรื่องอะไรไม่เป็นเรื่องมันไม่ใช่เรื่องของเรานะคุณต้องจดจ่อกับสิ่งที่คุณมีความสุขครับ นะครับคุณต้องจดจ่อกับสิ่งที่คุณมีความสุขนะครับผมไม่ใช่มีดดาบปักตรงกลางใจนะครับ เจ็บปวดรวดร้าวนั่งถอนลมหายใจอ๋อ เหนื่อยจริงๆเลย องค์เทพท่านก็เหนื่อยถอนลมหายใจตามท่านนั่นแหละ เหนื่อยว่ะ เหนื่อยแท้ เหนื่อยแท้เหลาเหลาเหลา นะเหนื่อยแท้ซิกนะเหลาซิก นะผมจัดแจงให้ดีครับโชคชะตาของท่าน นะครับในปีนี้บอกได้เลยว่าเป็นข่าวดีของท่านนะครับผมท่านจะมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง มุ่งตรงไปข้างหน้าทะเยอทะยาน ประสบความสำเร็จ ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองนะครับดวงชะตาเปิดแล้ว นะครับดวงชะตาเปิดแล้ว นะครับผมนะครับ ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับผู้เล่าก็เริ่มนะครับบิดบิดหน่อยๆแล้ว นะครับผมบิดแล้วรู้สึกมันเมื่อยนะ เบื่อนะครับเบื่อหน่าย นะครับเบื่อหน่ายเซ็ง นะครับเซ็งกับสิ่งที่เขาเรียกว่าองค์เทพเขาไม่ชอบกัน ก็คือว่าจิตใจของมนุษย์อย่างรู้ยาก จิตใจอิจฉาให้ร้ายคนอย่างนั้นไปไกลๆเลยและยิ่งที่เป็นพลังลบนะ บอกได้เลยว่าพลังลบไม่เอา โอ้โหพลังลบคิดแต่แง่ลบ จะเป็นอย่างโน้นจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าพูดไม่ได้บางทีเขาระบายออกมา เพราะฉะนั้น ขอคนดีๆ โอ้พลังบวกนะครับอยู่ด้วยแล้วมันมีความสุข อยู่ด้วยแล้วรวย อยู่ด้วยแล้วเฮง อยู่ด้วยแล้วโคตรมีความสุขเลยนะครับคนแบบนี้อยากอยู่ใกล้อยากหอมแก้มทีนึงครับผมขอให้ได้แช่มชื่นนะครับสวัสดีครับ